เคอร์บี้ ขอมือหน่อยจิ ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยได้ไหม เคอร์บี้ ไม่หนาวหรอกขนฟูขนาดเนี้ยฮะ ใช่ไหม ไม่มีเสื้อให้ใส่ด้วย เสื้อตัวใหญ่สุดก็ใส่ไม่ได้แล้ว ตัวฟูขนาดนี้ ใช่ไหม เคอร์บี้ โอ้ยไม่เคยร่วมมือเลยไม่เคยช่วยกันทำมาหากินเลย ต้องให้งอนง้อตลอด ถือว่าสวยเหรอ ถือว่าสวยเหรอเธอ ถือว่าเป็นน้องหมาตัวเดียวเหรอ ฮะ ดู คนถ่ายก็เวียนหัวนะก้มๆเงยๆเนี่ย เคอร์บี้ เคอร์บี้คะ เคอร์บี้หนาวไหมคะ เคอร์บี้คงไม่หนาวหรอกกอดเคอร์บี้แล้วอุ่นมากเลย ปอมอะไรเนี่ยปอมปลอมมาสิ9 กิโลเนี่ยปอมอะไรเนี่ยฮะใครจะแบกไหว ใครจะแบกไหว แบกไม่ไหวแล้ว11 ขวบแล้วตัวเบลอเทอร์